สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงจิตวิญญาณของผู้ที่เกิดในราศีต่างๆนะครับ โดยคลิปนี้จะพูดถึงลัคนาราศีพิจิก หรือราศีพิจิกนะครับถ้าใครไม่ทราบลัคนาของท่าน ให้ดู ราศีก็ได้นะครับก็คือราศีพิจิกผู้ที่เกิดในช่วงวันที่16พฤศจิกายนถึงวันที่15ธันวาคมโดยประมาณนะครับ แต่ว่าอยากจะให้ใช้ลัคนาเป็นหลักนะครับถึงจะตรงกว่า สำหรับราศีพิจิกนะครับก็คือภพที่8ของดวงโลกนะครับ ก็คือภพแห่งการพลัดพรากความสูญเสียของดวงโลกหรือภพมรณะนั่นเองนะครับของดวงโลกสัญลักษณ์ราศีพิจิกก็คือ2นะครับ ส่งผลให้จิตวิญญาณของผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลที่มีการปกครองในราศีพิจิกก็คือดาวอังคารนะครับ ในทางโหราศาสตร์นั้นบัญญัติให้ดาวอังคารนั้นทายกล้าแข็งขยันทายดาวอังคารนะครับ เรือนราศีพิจิกนั้นเป็นเรือนธาตุน้ำหรือว่าอาโปธาตุนะครับเป็น ชั้นที่2หรือสถิละราศีนะครับซึ่งแปลว่าความมั่นคง สภาวะธาตุน้ำชั้นที่2นั้นหมายถึงการไหลของน้ำตลอดเวลาเป็นน้ำที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงเชี่ยวกราดนะครับในทางโหราศาสตร์ไทยบอกว่าเป็นน้ำกรด ซึ่งบ่งบอกให้เห็นว่าราศีพิจิกนั้นจะค่อนข้างมีภาวะอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงขึ้นขึ้นลงลงนะครับ มักจะมีความ แรงบ้างอ่อนบ้างไม่แน่ไม่นอนนะครับเหมือนสายน้ำที่บางทีก็เชี่ยวกราดบางทีก็ ตก ค่อยๆเหมือนฤดูน้ำแห้งอย่างนี้นะครับก็อาจจะแบบว่าอยู่นิ่งๆเงียบๆอย่างนี้นะครับ ชาวราศีพิจิกนะครับอยู่ในสัญลักษณ์ของแมงป่องก็คือสกอร์เปียนใช่ไหมครับจะเป็นคนที่ค่อนข้าง จะเป็นภพมรณะนี้ก็จะบ่งบอกว่าชาวราศีพิจิกนั้นเป็นคนที่ค่อนข้าง เหนื่อยยากลำบากเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัวปิดบังปกปิดซ่อนเร้นบางสิ่งบางอย่างนะครับ และยังบ่งบอกนะครับว่าถึงความไม่หยุดนิ่งมีความทะเยอทะยานมีความ แรงกล้านะครับกล้าได้กล้าเสียของดาวอังคารที่มีอิทธิพลต่อ ชาวราศีพิจิกนะครับทำให้ พร้อมที่จะบุกตะลุยหรือว่าขยันขันแข็งนะครับได้มากมีแรง active สูงมีความทะเยอทะยานสูงมากๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิก และก็มักจะได้ดีกว่าญาติพี่น้องของตนนะครับ เพราะว่าราศีพิจิกนี้ปกคลุมด้วยดาวอังคารนะครับดาวอังคารในที่นี้ของราศีพิจิกจะแตกต่างจากราศีเมษนะครับ โดยราศีพิจิกค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยยากลำบากไม่ เขาเรียกว่าจะต้องบุก มานะด้วยความมานะความพยายามของตนเองเพื่อที่จะก้าวสู่ความปรารถนาอันแรงกล้าของตนนะครับเพราะราศีพิจิกนี้ค่อนข้างมีความในใจสูงเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดเก็บกดในภาวะอารมณ์นะครับ ในความรู้สึกของตัวเองราศีพิจิกนี้เป็นคนที่ค่อนข้างดุโมโหร้ายเหมือนกับน้ำที่เชี่ยวกราดบางทีก็พร้อมที่จะพังทลายกับทุกอย่างที่ขวางหน้าเป็นคนที่ค่อนข้างจะอยู่เงียบๆปกปิดไม่ชอบให้ใครมา ล่วงรู้ความลับหรือว่าความเป็นส่วนตัวของตัวเองพูดง่ายๆราศีพิจิกคือการมีโลกส่วนตัวสูงเหมือนแมงป่องนะครับที่ค่อนข้างที่จะต้องอาศัยอยู่ในที่ เงียบ แบบมืดด้วยนะครับไม่ค่อยชอบอยู่ในแสงสว่าง ก็บ่งบอกว่าเป็นภาวะอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็เป็นคนที่สุขุมเป็นคนที่ค่อนข้างแบบแบกรับภาวะอารมณ์อยู่ตลอดเวลา แต่ไม่ต้องห่วงนะครับคนราศีพิจิกอาจจะรู้สึกว่าที่พูดมาทั้งหมดทำไมรู้สึกเหมือนกับแย่ไปหมดเลย จริงๆน่ะถ้าเราเข้าใจในตัวตนของตัวเราเองนะครับ เราจะรู้ว่าทำไมตัวตนเราถึงต้องเป็นแบบนั้นนะครับอย่าเพิ่งดราม่านะครับว่าทำไมราศีพิจิกนี้มีแต่ข้อเสียข้อเสียข้อเสียมีข้อดีบ้างหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนนะครับราศีพิจิกนั้นค่อนข้างที่จะ มี จะคิดในแง่ลบก็ได้มี ทัศนคติบางทีคิดไปในแง่ลบแล้วว่าทำไมต้องมีแต่สิ่งที่ไม่ดีทำไมชีวิตนี้จะไม่มีวันเจริญขึ้นมาเลยเหรอ คนเราไม่มีทางที่จะบอกได้นะครับว่าตัวเราจะต้องเจริญหรือไม่เจริญยังไง ราศีพิจิกเนี่ยถ้ามองดีๆนะครับอาจจะเหนื่อยยากลำบากในช่วงตอนเด็กแต่ตอนโตมานะค่อนข้างที่จะ มีทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับมีความทะเยอทะยานสูงมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกถ้าไม่ปราศจากความอยากหรือไม่ปราศจาก ความก้าวหน้าแล้วรับรองยังไงก็ต้องได้ดีนะครับองค์เกณฑ์ของราศีพิจิกเยอะมากๆนะครับ ตัวไหนพินทุบาทของราศีอื่นแต่ราศีพิจิกถือว่าได้องค์เกณฑ์อย่างภพ วินาศแห่งลัคนาอย่างเงี้ยนะครับคนอื่นเขาเป็นพินทุบาททำลายดวงชะตามากๆแต่ราศีพิจิกกลับได้องค์เกณฑ์ กลับเป็นแรงสนับสนุนให้กับตัวเองนะครับดาวราหูที่เล็งลัคนาราศีอื่นเป็นพินทุบาทดวงช้ำมากๆแต่ราศีพิจิกกลับได้องค์เกณฑ์นะครับคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าเหนือกรอบ ออกมาเลยเพราะว่าราศีพิจิกเป็นราศีเดียวที่เป็นแมลง นอกนั้นจะเป็นราศีพวกสัตว์เป็นพวกสัตว์น้ำสัตว์บกแล้วก็เป็นคนนะครับแต่ราศีพิจิกเป็นราศีเดียวในราศีของ12ราศีเป็นราศีเดียวนะครับที่เป็นแมลงก็คือแมงป่อง เขาเรียกว่ากีตะนะครับ สัตตกีตะนะครับก็คือแมลงนั่นเองนะครับ คนราศีพิจิกนะครับค่อนข้างมีเสน่ห์ในรูปร่างหน้าตาเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งขยันอดทนสู้กับปัญหาต่างๆแล้วก็ราศีพิจิกนั้นตกอยู่ในภพมรณะของดวงโลกคือภพที่8เป็นคนที่มีความที่จะต้องมักจะพบกับความสูญเสียการพลัดพรากไม่พลัดพรากจากครอบครัวก็ต้องพลัดพรากจากถิ่นกำเนิดของตนนะครับไปได้ดีที่ถิ่นอื่น มากกว่านะครับหรือว่าจะต้องตะเกียกตะกายทะเยอทะยานไปในสิ่งที่ตัวเองก้าวหวังไว้ก็จะเหมือนกับว่าจะต้องละทิ้งในบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ตนนั้นขึ้นไปสู่ในสิ่งที่ตัวเองต้องการได้นะครับเหน็ดเหนื่อยต้องเป็นราศีที่ต้องทำไม่ใช่แค่พูดอย่างเดียวจึงต้องแบบว่าค่อนข้างที่จะต้องโผงผางในเรื่องของการพูดไม่ยอมคนนะครับเพราะว่าเป็นคนราศีที่ต้องเหนื่อยยากแบกภาระต่างๆเป็นคนที่รักญาติพี่น้องมากๆนะครับเป็นคนที่มี power ในพลัง แล้วก็เป็นราศีที่ค่อนข้างติดโซเชียลมากๆเลยนะครับราศีพิจิกนี้เพราะว่าอยู่ในภพมรณะของดวงโลกแล้วก็มีดาวตนุรักษ์เป็นดาวอังคารที่แปลว่าอิเล็กทรอนิกส์ด้วยก็จะสอดคล้องกับการพยากรณ์ก็คือชอบในเรื่องของการติดต่อสื่อสารทางอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าชอบ เหมือนกับว่าอัปเดตข่าวสารต่างๆในด้านเสพข่าวสารต่างๆในอิเล็กทรอนิกส์บ่อยนะครับหรือว่าชอบโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นเกร็ดเป็นเคล็ดของการพยากรณ์นะครับ แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างเข้มแข็งแข็งแรงไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆนะครับ ตอนเด็กมักกำพร้าหรือว่าอาภัพไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัว แล้วก็กับคนที่คนรักมากนักสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ ไม่สามารถพึ่งใครได้ทักเท่าไหร่ต้องทำเองทั้งหมดนะครับไม่ค่อยพึ่งพาใครไม่ค่อยได้เลยมีแต่คนอื่นจะมาเบียดเบียนตัวเองด้วยซ้ำนะครับมีแบบว่าฉันเหนื่อยแล้วยังต้องมีคนอื่นมาเบียดมาเบียนอีกนะครับเลยต้องแบบว่า มีวาจาที่ต้องค่อนข้างรุนแรงหรือว่าค่อนข้างต้องใช้อารมณ์มากๆนะครับสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะอารมณ์มากๆเลยนะครับ เท่าที่สังเกตมาชาวราศีพิจิกจะเป็นคนแบบนี้คือค่อนข้างที่จะว่าใช้อารมณ์แล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องแบบว่าคำพูดนั้นค่อนข้างรุนแรงนะครับเพราะว่ามีพื้นที่ส่วนตัวใครมาลุกล้ำนี่ปกป้องตัวเองนะครับมากๆเหมือนแมงป่องที่เวลาใครมาลุกล้ำนี่ก็จะ มีหางเป็นอาวุธนะครับก็คือมีพิษ ในตัวในตนฉะนั้น ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ คนราศีพิจิกนะครับสักวันหนึ่งจะต้องได้ดีในความวิริยะอุตสาหะของตนมุ่งมั่นของตนเองนะครับ อย่างที่บอกไป บางคนอาจจะได้ดีเร็วนะครับเคล็ดก็คือเราต้องดูว่าดาวตนุรักษ์ของคุณนั้นได้องค์เกณฑ์หรือเปล่าหรือว่าดาวตนุรักษ์ของคุณนั้นดาวอังคารนั้นไปเป็นเกษตร ที่ราศีเมษไหมไปสถิตที่ราศีข้างบนหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับคุณก็จะค่อนข้างที่จะ มีความสบายขึ้นใน ช่วงของกลางคนไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นเคล็ดการพยากรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ชาวราศีพิจิก ถ้าใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ